แกงคั่วหอยใบชะพลูเมนูอาหารไทยที่เราชอบสั่งบ่อยๆเวลาไปร้านอาหารไทยต้องเป็นร้านโบราณหน่อยนะจะหาทานได้ก็ต้องแล้วแต่ร้านด้วยค่ะนี่อลิก็เลยเข้าครัวทำเองซะเลยนูเด็ดรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกงชนิดนี้เรียกได้ว่าเป็นแกงแบบโบราณโบราณทำทานเมื่อไหร่ก็อร่อยถูกปากหัวกะทิให้แตกมันแล้วก็นำพริกแกงลงคั่วให้กะทิหอมหอมการปรุงรสไม่ยุ่งยากเลยค่ะน้ำตาลน้ำปลารสชาติตามชอบของเราได้เลยนั้นก็ใส่เป็นวัตถุดิบชูรสของเรานั่นก็คือหอยแมงภู่ลวกลงไปรอให้เดือดเติมหางกะทิไปนิดหน่อยตามด้วยใบชะพลูและชะอมปิดไฟคนให้พอผักสลดจะตัดด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเติมสีสันและก็รสชาติตามแต่ความชอบเลยค่ะจากนั้นก็ไปคดข้าวรอเพียงแค่นี้ก็จะได้เป็นแกงคั่วหอยแมงภู่ใบชะพลูใส่ชะอมชื่อจะยาวไปไหนเนี่ยชื่อยาวขนาดนี้ความอร่อยก็ยาวนานเพิ่มเช่นกันค่ะอยากชิมลิ้มลองแล้วล่ะก็รีบเข้าครัวไปทำกันเลยนะคะรับรองได้กับข้าวมื้อเย็นจะเป็นมื้อกลางวันแซ่บสถานทรวงอย่างแน่นอน